อ้าวสวัสดี อ่ามาไหนคันไหนขายอามว่ามา อืม เพิ่งตื่นใช่ไหมกูก็เชื่อเพราะพวกกูก็เพิ่งตื่นกันเนี่ย ตื่นปุ๊บออกมาขับรถเลย
เดี๋ยวเพิ่งหาอะไรกิน หิว
หิว
คนเหี้ยอะไรพี่นอนหกโมง ไม่เคยนอนเลยขนาดนี้
หกโมงเย็น
หกโมงเช้า
เสียงมันเป็นงี้เลย
เอาแต่หกโมงเช้ายันหกโมงเย็น
ครับ
นอนยังไงวะเนี่ย
นอนไงวะเนี่ย
ผมอะ สามวันนอนห้าชั่วโมงอาม <laughs> และคือทุกวันคือกูนอนนะแต่กูนอนนิดเดียว <laughs> กูตื่น
มันไป
อยากขับป่ะ
ใหญ่เกินเอา
มันใหญ่อะ
หึ
มันใหญ่เกินเกินไปอะบางทีอะ
มันก็มันก็ดีแล้วนี่เหมาะกับตัวมึงดีมากเลย
ใช่
ไอ้นี่มันไม่มีที่ล็อกใช่ไหม
มันมีของฝั่งนี้ฝั่งนี้ต้องกด
อ๋อ
ฝั่งนี้มันเอาไว้ชาร์จอะ
แป๊บนะ
ขี่ไม่รู้กิ๊บล็อกหายไปตัวหนึ่งเดียว
อะไร เฮียเฮียเต็มกล้องกูเลย <laughs> เฮียเฮียเต็มกล้องกูเลย
ขี่ไอ้กิ๊บล็อกหายอะไรไม่รู้
เออกูสตาร์ทไม่เป็น
กดที
<laughs> อ่ะหนึ่งที แล้วบีบไปที่ on โอเค
ไม่ออนเราตาเนี่ย
เออ <laughs> กูไม่น่าถามมึงเลย อันแน่เมื่อกี้กูก็ไปแซวสาวอยู่นี่แหละ อืม สตาร์ทไม่เป็น บีบเบรก เมื่อกี้กูบีบไปทำไมไม่ติดวะ Nope. มีเกียร์ไหม <laughs> มึงอะสิ แล้วรถมันไม่มีกระจกด้วย <laughs> เฮียอาไม่สัตว์เลย โอ้ อืม เข้าใจ feel แล้ว กระจกก็ไม่มีชิวก็เอาออกดีจริงๆเลยน้องกู สุดจัดประหลัดบอกเลย อืม การนั่งเบาะอะไรทุกอย่างโอเคหมดไหนลองสิ เชี่ยกระจกก็ไม่มีไอ้ชิบหาย เออ ขับสบายมากอะ สบายจริง แถม อัตราเร่งอะไรก็ดีด้วย แล้วแป๊บเดียวมันขับหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วเนี่ย เป็นงี้นี่เอง feel ของบิสกูตเตอร์ เออค่อยๆ โอ้ย หมวกก็หลวม เข้าใจอารมณ์แล้ว มันมีอะไรบ้างวะเนี่ยหน้าปัดมันเนี่ย มีกิโล มีนาฬิกา มันไม่มีบอกไมล์เป็นดิจิตอลนะ แต่เป็นอนาล็อกหมดเลย ก็ ไม่เป็นไรไม่ติดไม่ขัด บอกเลยว่าถ้า ได้ Xmax มาก็ดีเหมือนกันนะ ขับสบายดีแฮะ อืม เข้าใจแล้วว่าไอ้พวก touring หรือพวกสกูตเตอร์เวลาขับระยะไกลทำไมมันถึงไม่เมื่อยกันเลย โอ้ เข้าใจ feel แล้ว เข้าใจแจ่มแจ้งเลยด้วย ก็ขออภัยนะถ้ามันกระถ้ามันกระแทกถ้ามัน ภาพมันไหวๆอะนะ สั่นๆนะ โอ้ย เอ้ย เจ๋งดีแฮะ เบาะนั่งก็ถือว่าโอเคเลย ใครตามหลังมา <laughs> ใครตามหลังมา <laughs> มันไม่มีกระจกมองไม่เห็น โอ้ย หาแต่ก่อน โอเค อืม control ง่ายมากเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ในนี้เราต้องขี่ระวังระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าอยู่ในเขตชุมชนเนี่ยก็ หมา หมากับคนแก่แล้วก็เด็กที่ต้องระวัง เอ้ย ถือว่าโอเคเลย รูปลักษณ์ดีไซน์ก็สวยด้วย แถมที่แรกอะคิดว่ามันจะหนักนะ แต่ ไม่หนัก เบา เบากว่าที่คิดไว้เยอะเลย
คันมันใหญ่อะดูดูซีดีมันน่ามันน่าจะมากกว่าสามร้อยอะ
ใช่
ขนาดคันอะ
นี่ปิด traction เหรอ มาเห็นนะ เห็นนะพี่ปิด traction อ่ะ แต่แป๊บเดียวเล่นปิด traction น้องแล้ว
ไม่ได้ปิดกูไม่รู้
แต่แป๊บเดียวปิด traction น้องแล้ว
ตรงไหน การปรับโหมดไปตรงไหน
เมื่อวานนี้ traction ช่วยชีวิตอะคนกำลังยืนรดน้ำหน้าบ้านอะ ขี่ไปอะจะเบรกเข้าเซเว่น
<laughs>
ชีวิต แม่
สกูตเตอร์หาอะไรอัตราเร่งดีกว่าเบนาลีกอะ
ใช่ นอนอยู่แถวนั้นแหละ
เร่งดี คือบิดไปปืนหุยหุยหุยไปว่าไปว่าไปว่าโผล่ทีอ้าวเฮียร้อยสี่สิบค่อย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 ลงค่อยลง
พี่ว่ารถคามอ่ะอัตราเร่งดีกว่ารถคันขาวพี่อีกนะ
อ่า
ไอเนี่ยดีกว่าเยอะเลย
เบาเบากว่าเยอะ
ไอที่กระตก
จะลองไหมล่ะคุณว่าน เบาชิบหายเนี่ย
เดี๋ยวค่อยว่าเดี๋ยวค่อยว่าหลัง
แล้วไม่จบแล้วไปเข้าไปโรงเรียนมั้ยน่ะ
อะไร
นี่อ่ะ เอาเรียกกูอยู่โรงเรียนแล้วเนี่ย อ่ะเออจบพร้อมกันดีกว่า
มึงกับกูจบแล้วไอ้เวนเดี๋ยวก็เตะเลย
ไอ้นี่ฝึกสอนจบมึงก็เรียนจบแล้วจะเข้าไปก็ได้เผื่อติดศูนย์
แกแล้ว
<laughs> โอเคแล้วด้วย <laughs> โอเค
มายังได้
โอเควันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปแล้ว
เฮ้ยเมื่อก่อนกูไม่ได้แก้คะแนนความดี
บ๊ายบาย